ใช้พื้นที่นาข้าวหลังเก็บเกี่ยว ปลูกข้าวโพดหวาน เกษตรกรสองสามีภรรยานะคะ ในอำเภอนาโยงจังหวัดตรัง ใช้พื้นที่นาข้าวหลังเก็บเกี่ยว หันมาปลูกข้าวโพดหวาน ฝักใหญ่ เมล็ดเหลืองเรียวยาว เป็นที่ต้องการของตลาด โดยขายในราคากิโลกรัมละ 25 บาท สร้างรายได้ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อวัน เคล็ดลับคือทำปุ๋ยหมักจากต้นข้าวโพดนานข้ามปีจึงนำมาใช้นะคะ
มันดูแลยากไหมข้าวโพดนี่
หลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้วนะคะ สองสามีภรรยา ชาวตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง หันมาปลูกข้าวโพดหวานฝักใหญ่ เมล็ดเหลือง เรียวยาวกว่า 6,000 ต้นนะคะ บนเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ โดยแบ่งออกเป็น 3 รุ่นนะคะ เพื่อให้มีข้าวโพดเก็บขายได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละรุ่นนะคะใช้เวลาปลูก 70-75 วัน ก็สามารถเก็บขายได้ในราคากิโลกรัมละ 25 บาท หรือประมาณ 5 ฝักต่อ 2 กิโลกรัมนะคะ และด้วยรสชาติของข้าวโพดนะคะ หวานมันเมล็ดเต็ม ทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด จนแทบไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า ทั้งในและนอกพื้นที่นะคะ ที่มีการสั่งจองเข้ามาจำนวนมาก วันละไม่ต่ำจาก 50-80 กิโลกรัม สร้างรายได้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถเก็บฝักอ่อนของข้าวโพดบนต้นที่มีฝักออกมาหลายฝัก เพื่อให้เหลือเพียงฝักเดียวในหนึ่งต้น ซึ่งจะทำให้ข้าวโพดฝักใหญ่และสมบูรณ์ สร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนต้นข้าวโพดนะคะ หลังเก็บฝักหมดแล้ว ก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักผสมกับขี้วัว โดยใช้เวลาหมักนานข้ามปี จึงนำมาใช้ในแปลงข้าวโพดนะคะ เพื่อปรับสภาพดิน สร้างความชุ่มชื้นและธาตุอาหาร ถือเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวโพดเมล็ดสวย ลำต้นแข็งแรงและผลผลิตดีนะคะ แถมยังปลอดภัยจากการใช้สารเคมีทุกชนิด และปลูกข้าวโพดมานานแล้วเป็นเวลา 5 ปีนะคะ ช่วงนี้เกษตรกรสามารถเก็บข้าวโพดขายได้ทุกวัน โดยสามารถเก็บได้ไปจนถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ สร้างรายได้ต่อรุ่นนะคะ ไม่ต่ำกว่า 20,000 ถึง 45,000 บาท โดยมีลูกค้าเดินทางมาเลือกซื้อถึงไร่ข้าวโพดเลยนะคะ โดยลูกค้าส่วนมากนะคะ จะซื้อไปขายต่อ และนำไปทำเป็นอาหาร เช่น ทำส้มตำใส่ข้าวโพด หรือข้าวโพดต้ม ข้าวโพดย่าง หรือเป็นของหวานก็ได้นะคะ
โอเค ส่วนไหนบ้างคะ
ทั้งต้นตั้งแต่ฝักอ่อนเราใช้เอาไปปัด ทำเป็นกับข้าว แก่ขึ้นมาเราก็ เก็บเอาไปเป็นอาหารว่างนะเป็นข้าวโพดทั่วไป แล้วก็ลำต้นที่เหลือก็เก็บตัดแล้วก็ไปให้วัว ใช้กินอีกครั้งหนึ่ง
พื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดนี่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ใช้ทำอะไรมาก่อนแล้วปลูก
พื้นที่ปลูกข้าวโพดเป็นที่นาปกติทำเป็นนาปี หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บนาปีแล้วก็ปรับเปลี่ยนสภาพมาปลูกข้าวโพด ช่วงฤดูแล้ง
กี่ปีแล้วคะ
ระยะการปลูกติดต่อกันมา 5 ปีแล้วจากเสร็จนาก็เป็นช่วงๆมา
เป็นข้าวโพดอะไรแล้วก็
ข้าวโพดพันธุ์ผสมแล้วก็เป็นข้าวโพดหวานเนี่ย แล้วก็ที่ปลูกที่นาปลูกใช่ไหมที่พื้นที่ที่ปลูกก็2 ไร่
ใช้เวลาปลูกกี่วันเก็บได้คะ
อยู่ที่ 73 วัน
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติหวานแล้วก็กรอบ เพราะมันอยู่ที่ หนึ่งพันธุ์ข้าวโพดที่สำคัญกว่านั้นก็เราใช้ปุ๋ยหมักที่ทำเอง เป็นปุ๋ยคอกแล้วก็หมักทำเอง ระยะการหมักของปุ๋ยก็เริ่มก็ เราก็ทำปุ๋ยหมักอยู่ ข้ามปีนะจึงจะเอามาใช้ได้
แต่ละรอบนี้จะสร้างรายได้ประมาณเท่าไหร่คะ
รอบก่อนๆ ก็ประมาณอยู่20,000กว่า แต่รอบนี้อยู่ตกอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท เพราะว่า นับจำนวนต้นก็ประมาณ 6,000 ต้น